สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะวันนี้นำ1ห้องนอน1ห้องน้ำของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกท่านกันค่ะห้องขนาดไซส์ประมาณ 29 ตารางเมตรค่ะห้องนี้บอกได้เลยว่าใครที่เช่าอยู่นะคะคุ้มค่าที่สุดเลยนะคะเพราะวันนี้จะมาให้เช่าในราคาพิเศษค่ะท่านใดที่สนใจรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะคอนโดเข้าออกง่ายค่ะคอนโดอยู่ติดถนนใหญ่อยู่ติดถนนเทพรักษ์นะคะหรือหลายท่านเรียกเส้นนี้ว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่ค่ะและยังใกล้ในส่วนของ BTS ซึ่งเป็นสถานีสายหยุดส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตใกล้บิ๊กซีสะพานใหม่ใกล้โรงพยาบาล CGH ไม่ไกลจากวงเวียนบางเขนวัดภาษีมเกษตรมศรีปทุมมราชภัฏพระนครมากนักนะคะและยังใกล้ในส่วนของทางด่วนด้วยเส้นรามอินทราอาจนรงค์ค่ะไม่รอช้าเลยค่ะฟ้าพาชมห้องทีละจุดเลยว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะห้องแยกสัดส่วนอย่างดีเลยนะคะเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะมีในส่วนของโซฟาให้เรียบร้อยค่ะและนะคะมีเก้าอี้ให้ด้วยนะคะ1ตัวค่ะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวีแล้วก็มีทีวีให้ค่ะมีแอร์ให้เรียบร้อยค่ะและตรงนี้นะคะเป็นชั้นเก็บของนะคะอเนกประสงค์ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ครัวแยกจะอยู่ฝั่งขวานะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะห้องนอนได้ประตูปิดมิชิดแบบนี้เลยนะคะภายในบริเวณห้องนอนกว้างค่ะมีที่นอนนะคะพร้อมเตียงนอนขนาด5ฟุตให้นะคะภายในห้องติดผ้าม่านให้เรียบร้อยค่ะแอร์อยู่ด้านบนนะคะแล้วก็นะคะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าอยู่มุมนี้ค่ะตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ความสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดานกันเลยทีเดียวนะคะภายในบริเวณห้องนอนน่าอยู่น่านอนมากเลยค่ะเดินสบายค่ะกว้างค่ะถัดมานะคะข้างๆกันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ พื้นที่นะคะที่เป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำกั้นเปียกกั้นแห้งเรียบร้อยนะคะเป็นฉากกั้นกันน้ำกระเด็นแบบนี้นะแล้วก็มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะกระจกค่ะมีให้ค่ะโถสุขภัณฑ์ค่ะอ่างล้างหน้าค่ะราวในห้องน้ำค่ะและมุมนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ที่วางตู้เย็นนะคะตู้เย็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ2ประตูค่ะใหญ่มากใส่ของกินได้เยอะมากค่ะจุกๆแน่นอนนะคะถัดมาก็เป็นในส่วนของครัวค่ะจะเป็นครัวปิดนะคะแยกมีประตูบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดให้ด้วยเวลาเราทำอาหารช่วยลดกลิ่นเข้ามาภายในห้องค่ะมีในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะล้างจานขนาดใหญ่นะคะเคาน์เตอร์ครัวมาพร้อมกับเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันให้นะคะแล้วก็นะคะไมโครเวฟมีให้เรียบร้อยชั้นวางต่างๆค่ะแล้วก็ห้องนี้นะคะระเบียงอยู่ตรงนี้นะคะเปิดประตูบานสไลด์ออกมานะคะจะพบกับพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะมีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะเรียบร้อยนะคะเครื่องซักผ้าซักผ้าในห้องได้เลยค่ะบรรยากาศดีค่ะอันนี้เป็นด้านหน้าถนนเทพรักษ์เส้นบิ๊กซีตัดใหม่นะคะตรงข้ามเป็นโรงพยาบาล CGH นะคะ ห้องกว้างใหญ่นะคะ แล้วก็สวยแบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าใครที่สนใจเช่านะคะ แล้วก็พร้อมเข้าอยู่เลยเนี่ย รีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ รับรองว่าจะให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนนะคะ สุดท้ายฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปห้องสวยใหม่ๆค่ะ วันนี้ฟ้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากห้องนี้ด้วยนะคะ
พื้นที่บริเวณภายในคอนโดยังมีพื้นที่ในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นห้องสมุด มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เลือกนั่งเยอะและมีหนังสือให้เลือกอ่านเยอะมากๆเลยนะคะ และนะคะด้านบนสุดของคอนโดมีในส่วนของสระว่ายน้ำวิวสวยมากมองเห็นวิวเมืองในย่านบางเขนสะพานใหม่ค่ะ และในส่วนของโครงการยังมีในส่วนของฟิตเนสค่ะ ที่อยู่ชั้นบนสุดของคอนโดเช่นกันค่ะ มองเห็นวิวในย่านบางเขนสะพานใหม่ คอนโดนี้นะคะอยู่ติดถนนใหญ่เข้าออกง่าย ติดถนนเทพรักษ์หรือหลายท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่และยังใกล้ในส่วนของ BTS ใกล้ทางด่วนและใกล้ห้าง